นะครับก็ขอให้
ท่านรองสิริวัฒน์พินิจพานิช
ท่านได้มีความสุขนะครับใน
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยกำลังจะกล่าวเปิดนะครับ
การ ร่วมกันจัดงานในครั้งนี้แล้วก็ถือว่าเป็น
งาน กินปลาลุ่มน้ำโขง
ทุกคนเป็นเจ้าภาพร่วมกัน
สายน้ำสายลมเมืองปากชมมหัศจรรย์แห่งชีวิตรอดูไฮไลท์การเปิดงานนะครับผม
นะครับในการที่จะทำให้งานประเพณีนี้นี่ ได้สืบ สาน นะครับแล้วก็คงอยู่คู่กับอำเภอปากชมแล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว นะครับในอนาคตที่จะได้ สร้างชื่อเสียงให้กับอำเภอปากชมและมีคนเข้ามาท่องเที่ยว ในอำเภอปากชมแล้วก็สร้างเศรษฐกิจสร้างรายได้นะครับบัดนี้ก็คงจะได้เวลาสมควรนะฮะอยากให้พวกเราทุกคนนะครับได้ ร่วมใจกัน แล้วก็ร่วมกันกระทำพิธีเปิด งานเทศกาลกินปลารุ่มน้ำโขง และกิจกรรมสายน้ำสายลม เมืองปากชมมหัศจรรย์แห่งชีวิตประจำปี 2566 ณ วันนี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งงานกินปลาลุ่มน้ำโขง
ครับผม
ตอนนี้มีปลาน้ำโขงมารอแล้ว
มี ตัวลูกและตัวแม่ครับผม
ลอย ลำดับต่อไปเราจะได้ขอความกรุณาท่านประธานในพิธี
และท่านนายอำเภอ
นายอำเภอเป็นตัวแทน
ในการขัวปลาครับผม
ในการฟักปลาและขวาปลา
เรามีอาวุธแจกให้ครับผมเป็นมีดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
แต่ว่า ยุดใส่ละมีเขายุดใส่ละมี
นาเดนาเดมีดบักใหญ่นาเด
ยุดใส่ละ
นาเดมีดบักใหญ่ทั้งนานาเด
ขอ เจ้าหน้า ที่เอามีดให้นายอำเภอครับลองป้า
นะ
มีดเอา
โคตรพ่อโคตรแม่มีดครับผม
ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยและท่านนายอำเภอปากชมครับ
จะได้สับปลาครับผมจะได้ครัวปลาครับผม
จัดการปลาน้ำโขงที่อยู่ด้านหน้าพอท่านดำเนินการครัวปลาปั๊บมันก็จะกลายเป็นเมนูอาหารเลิศรสทันทีนะครับเริ่มเลยครับเชิญเลยครับสับเลย สับเลย
หนึ่งสองสามโอ้โหปลานะผมเป็นปลานานาชาติปลาตัวใหญ่มากปลาแข็งแรงมากขนาดมีดอันใหญ่ยังสับไม่เข้าเลยครับผม โอ้โหโอ้โห สับจนมีดหักเลยครับผม
และตอนนี้หลังจากที่ท่านประธานสับจนมีดหักเมนูอาหารของเราก็มาแล้ว
โอ้โห
เรียนเชิญเลยครับนำเมนูอาหารให้ท่านประธานได้ ชิมเลยครับเป็นเมนูอาหารที่ทำจากปลาน้ำโขงตัวที่ท่านประธานสับไปแล้วครับผม
สับปุ๊บกลายเป็นอาหารทันที
แม่นถูกต้องมาแล้วครับ
แสดงว่าเป็นมีดพิเศษมีดพิเศษครับผม
โด ยการนำของท่านกำนันทั้ง6ตำบลนำอาหารที่ประกอบจากปลาน้ำโขงครับตำบลห้วยพิชัยนำโดยท่านกำนันตีศรีบุรินทร์
และตำบลเชียงกลมนะครับนำโดยท่านกำนันกิติพันธ์รัตนพิมาศ
ตำบลชมเจริญนำโดยท่านกำนันคำปองมูลทวิน
กำนันตำบลปากชมนะครับนำโดยท่านกำนันสถิตสมบัติครับผม
ตำบลหาดคำพีนำโดยท่านกำนันสวรักษ์ดาปี
และ ตำบลห้วยบ่อซืนนำโดยท่านกำนันประกอบกุมภาพงศ์
ท่านประธานจะได้ชิม
ได้ ทำอาหารเมนูปลา
ครับท่านประธานจะได้ชิมเมนูปลาทุกเมนูนะครับ
ครับผม
ท่านประธานครับชิมนิดเดียวนะครับมันจะอิ่มก่อนครับหลายเติบนะครับผม
หลายตำบลนะครับท่านประธานครับผม
ห ลายตำบลนะครับโดยเฉพาะหอยหวานเนี่ยอย่าชิมเยอะนะครับท่านประธานครับ หอยหวานนี่ย่านเมาครับผมจงไม่โคตรโศกครับผม
ห้วยพิชัยนี่มี เมนูซ่าปลาน้ำโขงมานำเสนอนะครับผม
ครับผม
เชียงกลมมีต้มยำปลาน้ำโขงหอยหวานเชียงกลม
ครับผม
หอยที่อื่นอาจจะเหม็นแต่หอยเชียงกลมเป็นหอยหวานหวานครับผม
ชมเจริญนี่มีเมนูปิ้งปลาน้ำโขงและปลาน้ำโขง
ปิ้ง
ปิ้งเอาอย่างว่า ปิ้งปลาน้ำโขงและน้ำโขงปิ้งเอ้ยข่อยงงมากเลย
ตำบลปากชมมีเมนูทอดปลาน้ำโขงและปลาน้ำโขงจุ่มครับผม
หาดคัมภีร์มีปลาทอดปลาส้มทอดปลาร้าทรงเครื่องและห่อหมกปลาน้ำโขงลวกผักตำแจ่วหลามปลา
หอม
มาหลายเถอะ
และห้วยบ่อซืนนะครับผมท่านกำนันประกอบนำเมนูปลาเผาและส้มตำมานำเสนอครับผม
จะมีตำบลไหนเอาน้ำมาด้วยหรือเปล่าเนี่ยกลัวท่านประธานแค้น
โอ้ท่านประธานกินอย่างจริงจังเลย
ท่านประธานชิมทุกเมนู
ท่านประธานครับกลับบ้านต้องกินข้าวกับคุณนายต่อนะครับท่านประธาน โอ้กินหอย
ตอนนี้ท่านประธานกำลังจะชิมหอย
กินหอยหอยเชียงคมหอยเชียงคม
หอยเชียงกลมหอม หอยที่อื่นไม่รู้
นอกจากหอมและหวานด้วย
หวานด้วย
ครับผม
เหลือไว้
หอยเชียงคมนำเสนอโดยท่านกำนันกิติพันธ์รัตนพิมาศนะครับผม
ครับ ท่านประธานครับหอยหอมจากเชียงกลมเหลือไว้ท่านปลัดจังหวัดด้วยนะครับ
ขอเชิญท่านปลัดจังหวัด
เรียนเชิญท่านปลัด
เชิญท่านปลัดจังหวัดครับผมท่านกิติคุณบุญคุณครับ
ครับเรียนเชิญ ครับท่านปลัดจังหวัดชิมหอยหอมจากเชียงกลม
รู้สึกว่าท่านประธานจะไม่ไหวแล้วต้องเรียกตัวช่วยครับผม เชิญผู้หลักผู้ใหญ่ครับผม
เรียนเชิญท่านพัฒนาการจังหวัดครับ
ท่านพัฒนาการจังหวัดท่านคมสิทธิ์สุริยวันนะครับผม
ครับ ต้องไปช่วยท่านประธานเพราะท่านประธานเริ่มอิ่มแล้ว นะครับครับผม
ท่านจุฑามาศกุลรัตน์เอาสักหน่อยนะครับผม
ท่านพัฒนาการหอยหอม จากเชียงกลมครับผมสุดยอด
สุดยอดท่านปลัดจังหวัด
สาธุ
ชูนิ้วโป้งครับผม
ครับผม ครับ
สิบพรรษาห้ามาเดือก็ห้อยเชียงกลมนะ
ครับหลังจากสิ่งเรียบร้อยแล้วจังสิเข้าสู่การเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่เด้อ
บ่หันเร็วนี่เนี่ยบ่หันเร็วนี่เนี่ย
โอ้ บ่ทันได้แล้วเด้อบ่ทันได้แล้วเด้อให้สิ่งก่อน566เราจะมาเริ่มนับถอยหลังพร้อมกันนะครับ
ครับผม
5
4
4 3 2 1
2 1 เสียงปรบมือสด